ครับวันนี้นะครับมหาลัยสยองฉลองฮาโลวีน
เราจะฆ่าทุกคน
รหัส
201ฮะ
รหัส 201
100 คูณ 100
เมื่อกี้จะกอดใช่ไหม
อ๋อ ใช่
เอาสิ แรงๆเอ็งนี่รักพี่ใหญ่เอง
ไฟไหม้เหรอ
ขอพูดสักคำได้ไหมโอ้ย หอมมากเลย
วันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD จาก EVS